เรานั่งเครื่องบิน4 ชั่วโมงมายังประเทศฟิลิปปินส์ การมาเยือนครั้งนี้ต่างจากครั้งก่อนครับ เครื่องบินอีกลำมารอทีมงานที่เพิ่งลงมาจากเครื่อง ไม่รู้ว่าจะไปไหนถึงต้องนั่งเครื่องบินกัน แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามไปดูกันดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับ
ไม่มีคนครับ
ไม่มีคนเหรอ
ไม่ได้ครับ
แล้วนักบินก็ทำให้เรากลัวกันไม่น้อยครับ แต่เราก็ถอยหลังกลับไม่ได้แล้ว เมื่อลงเครื่องทีมงานก็นั่งเรือต่อทันที จุดหมายปลายทางนี้จะเป็นอะไรกันแน่ครับ
เป็นกลุ่มคนที่ไม่เคยรับอารยธรรมครับ คำว่าอัคทานี่หมายถึงผู้คนแห่งสวรรค์นั่นเองนะครับ
แม้เรากำลังจะไปหาผู้คนแห่งสูงสวรรค์แต่ว่าทางไปนั้นเต็มไปด้วยขวากหนาม
โอ้ โห โอ้ โอ้ย
ทันใดนั้นเอง
เฮ้ย
มีชาวเผ่าตรงนั้นครับ
เหรอครับ โอ้
และแล้วชาวเผ่าอัคทาที่เราคอยมานานก็อยู่ที่กลางทะเลว่าแต่ว่าอยู่ตรงไหนกันล่ะครับเนี่ย อยู่ตรงนี้ยังไงล่ะครับท่านผู้ชมครับ เห็นสิ่งที่ลอยตุ๊บปองอยู่เหนือน้ำนั่นไหมกลางทะเลลึกจนไม่อาจคะเนได้ พวกเขาต่างแหวกว่ายน้ำกันอย่างสนุกสนาน ช่างเป็นภาพที่น่าทึ่งจริงๆ
ว่าไง มาจากไหนเนี่ย
มาว่ายน้ำด้วยกันไหม
ที่นี่คือเกาะของชาวเผ่าอักทา
เหล่านักล่าที่มีฝีมือเป็นหนึ่งชาวเผ่าอักทาบนเกาะอานาวันทางตอนเหนือของฟิลิปปินส์ แม้พวกเขาจะพอใจกับสิ่งที่มีอยู่ไปวันๆและไม่โลภมากแต่พวกเขาไม่เหมือนชนเผ่าทั่วไปที่เราเคยเห็น พวกเขามีอุปกรณ์ทุกอย่างที่ควรมีตั้งแต่กาน้ำหม้อรวมถึงเสื้อผ้าด้วยล่ะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
เป็นไงบ้างไงพ่อหนุ่ม
เป็นไงบ้าง
มา
ฮะ
เชิญพบกับชีวิตของชาวเผ่าอักทาที่อยู่กันอย่างพอเพียง ชาวอักทาอาศัยอยู่กันประมาณ 30-40 คนใกล้กับทะเล บรรยากาศดูเป็นกันเองจริงๆชาวเผ่าพูดตรงไปตรงมาต่างก็ให้การต้อนรับทีมงานที่เดินทางไกลมาอย่างยากลำบาก
เนี่ยมีบ้านอยู่ตรงนั้นบ้าน
อ๋อเขาทำให้ บ้านให้เราหลังหนึ่งด้วยครับ
อ๋อครับ
เขาทำบ้านเอาให้เราด้วยนะครับ
อ๋อทำบ้านให้เราเหรอครับ
พวกเขาปลูกบ้านให้เพื่อแสดงการต้อนรับ
ใช่
น่าอิจฉาทีมงานจริงๆ เห็นวัสดุแบบนี้คงจะเป็นบ้านจากกิ่งไม้ หลังจากเอากิ่งมะพร้าวมาเป็นหลังคาแล้วเขาก็นำใบไม้ใส่เป็นหลังคาและป้องกันไม่ให้ฝนรั่วลงมาได้ที่พักของชาวอักทาแบบนี้เรียกว่ามิราอินครับ แม้มันจะพอแค่บังแดดแต่พวกเขาก็พอใจกับมัน และที่น่าทึ่งก็คือทุกหลังต่างหันหน้าไปยังทิศทางเดียวกัน และนั่นก็ย่อมจะต้องมีเหตุผลครับ
ลมพัดแล้วลมพัดแล้ว รีบหมุนแล้วเข้า
เมื่อมีแดด
รีบหมุนรีบหมุน
พวกเขาก็หมุนบ้านไปตามทิศทางนั้น เมื่อลมพัดก็จะหมุนบ้านไปยังอีกด้านหนึ่ง
โอ้โหหมุนทั้งวัน
และนี่ก็คือบ้านที่สามารถสัมผัสกับธรรมชาติได้ตามที่เขาต้องการ
โอ้หมุนทั้งวันเลย อ่ะ
ตั้งเอาไว้ตั้งเอาไว้
อืมอ่ะ
เวลาที่ลมพัดมาจากฝั่งทะเลเราก็จะหมุนบ้านมาทางนี้และถ้ามีลมพัดมาจากฝั่งตรงข้ามเราก็จะหมุนบ้านไปอีกด้านหนึ่งก็แค่นั้นแหละครับ
โอ้
พวกคุณหมุนบ้านใช้เวลา5 วิเองนะครับใช่ครับมันง่ายมากๆเลยครับนอนอยู่ก็ทำได้ครับ
อ๋อครับ
ปิดตาก็ทำได้
แม้พวกเขาจะรักษาธรรมเนียมดั้งเดิมแต่เสื้อผ้าหรือของใช้ต่างๆทำให้ดูไม่เหมือนชนเผ่าดั้งเดิมและดูน่าสงสัยครับ ในห้องครัวมีหม้อตั้งอยู่รวมไปถึงยารักษาโรคอีกด้วย
แล้วเด็กๆเอาเสื้อมาจากไหนล่ะครับที่แกใส่เสื้ออยู่นี่ล่ะครับ
ตลาดครับ ก็เอาเงินไปซื้อมาครับ
อ๋อ
แล้วไปเอาเงินมาจากไหนเหรอครับ
ก็จับปลาเอาครับ
อ๋อจับปลา
เอาไปขาย
ชาวเผ่าต่างใส่ชุดพื้นเมืองแล้วก็ออกมารวมตัวกัน
นี่เป็นแว่นดำน้ำที่เราทำมาจากต้นไม้นะครับ
อ๋อ
เราทำกันเองด้วย
แว่นดำน้ำที่พวกเขาทำกันเองกับฉมวกยาว 1.5 เมตร แม้แต่ปืนฉมวกก็ยังทำเองเลยครับ มีฝีมือไม่เบาเลย สุดท้ายก็ใส่ตีนเป็ดก็เรียบร้อย ใครมาเห็นคงรู้ว่าจะไปจับปลาว่าแต่ว่าทำกันได้ยังไงล่ะครับเนี่ย
ที่ริมทะเล เห็นมันลอยอยู่ผมก็เลยเก็บมันมา
ชายชาวเผ่าพร้อมแล้วและมุ่งหน้าสู่ทะเล และเรือหน้าตาสุดเท่ก็รอเขาอยู่ครับ แล้วเรือนี่ไปเอามาจากไหนกันล่ะครับ
เป็นต้นไม้ที่อยู่บนเขานะครับ เรามันมาประกอบเป็นเรือกันเองนะครับ
พวกเขามักออกล่าหรือว่าทำของใช้กันเองด้วยเหตุนี้ชายชาวเผ่าจึงต้องออกทะเลกันทุกวัน และการจะจับปลาในทะเลได้นั้นพวกเขาต้องไวกว่าปลาเหล่านั้น เมื่อมาถึงจุดที่ปลาชุมก็เริ่มโดดลงน้ำทันที ไม่ว่าเขาจะเล็งยังไงก็จับสัตว์ได้อย่างแม่นยำ ทักษะการจับปลาเช่นนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้หากต้องอยู่อาศัยกับทะเล แล้วเขาก็จับปลาหน้าตาประหลาดได้เป็นปลาที่เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกนี่แหละครับ
บาซาสึเกะ
พวกเขาต้องต่อสู้อยู่กลางทะเล
อ๋อ
ไม่ว่าจะจับปลาได้เก่งแค่ไหนแต่การต่อสู้กับคลื่นทะเลนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ ขณะที่ทุกคนออกทะเลมีหนึ่งคนที่นั่งมองพวกเขาอยู่บนหินสูงนั่นก็คือหัวหน้าเผ่าคุณบังกาลีโน
มองลมทะเลครับ แล้วก็ดูว่ามันพัดไกลไหม แต่ก่อนเคยมีชาวเผ่าเราถูกฉลามกัดที่แขนเนี่ยแล้วมันก็หนีไปเลย
และแล้วพวกเขาก็จับปลาเสร็จและขึ้นมาบนชายฝั่งแต่ละคนต่างถือปลาเอาไว้กันคนละมือครับ
ได้แล้วครับ
โอ้นี่ปลาอะไรครับเนี่ย
ได้มาแล้วฮะ
อาหารเย็นชายชาวเผ่าต่างเดินกลับมาด้วยความมาดมั่น
วันนี้พวกผู้ชายจับปลากันมาได้เยอะมากเลยเราคงได้กินกันจนอิ่มท้องกันทุกคนแน่ๆแล้วนะ
ได้เวลามาเตรียมมื้อเย็นกันแล้ว การจุดไฟของเขาคือสิ่งที่เห็นกันจนชินตา เมนูในวันนี้ก็คือปลาที่จับได้ในวันนี้ครับ เมื่อเห็นปลาย่างเริ่มสุกสีเหลืองทอง เราก็ชักน้ำลายไหลซะแล้วสิครับคุณผู้ชมครับ
ปลาน่าจะน้อยกว่าคนแล้วจะกินกันยังไงครับ
ก็แบ่งกันกินไงล่ะแบ่งกันกินทีละนิดทีละหน่อย
เราจะไม่จับปลาทีละมากๆแต่จะจับแค่เท่าที่จำเป็นเท่านั้น
นี่คือวิถีชีวิตของชาวอักทาที่หาได้เท่าที่มีและไม่โลภมาก แม้จะไม่อุดมสมบูรณ์แต่ทุกคนก็ได้กินมื้อเย็นกันอย่างมีความสุขครับ แล้วมื้อเย็นอันแสนอบอุ่นก็จบลง อยู่ๆชาวเผ่าก็ดูยุ่งจะทำอะไรกันนะครับ ทุกคนจากทุกครอบครัวเริ่มจุดไฟจากต้นไม้กันอย่างพร้อมเพรียง แล้วต่อจากนั้นก็วางมันเอาไว้ใต้เท้าที่นอน มันเอาไว้ทำอะไรกัน
โอ้สบายจังเลยก็ยังชั่วหน่อย
พอจุดไฟแล้วเอาไว้แบบนี้ก็ทำให้เท้าอุ่น และพวกยุงก็จะไม่มากัดพวกเราด้วยล่ะครับ อยู่ได้สบายเลย
อย่างนี้นี่เอง และนี่คือภูมิปัญญาของชาวอักทาที่ได้มาจากธรรมชาติ ทีมงานที่เหนื่อยมาทั้งวันก็ได้นอนหลับอย่างสบายในบ้านของชาวอักทาด้วยครับ เช้าวันต่อมา เมื่อคืนมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกันหรือเปล่า นี่ใครกันเนี่ย ทีมงานดูแก่ลงในชั่วข้ามคืน
เช้าแล้วครับตื่นนะครับเช้าแล้วครับ
กลายเป็นชาวอักทาเต็มตัวแล้วนะครับ
โอ้ยทำไมมันหนาวจัง
คงลำบากกันแย่เลยเนอะ แล้วก็มีชาวอักทาไปไหนกันแต่เช้า ที่แห่งนั้นคือริมน้ำครับ สิ่งแรกที่ทุกครอบครัวจะต้องทำก็คือการตักน้ำดื่มนั่นเอง จะต้องมีน้ำดื่มแต่เช้าจึงจะอยู่รอดไปอีกวัน ดื่มน้ำได้ดูน่าอร่อยดีจังเลยนะครับเนี่ย <laughs>
ใช้ตอนทำอาหารด้วยครับ
ใช้ทำอาหารได้แล้วก็ดื่มได้ด้วยอ่ะ
แล้วก็เอาไว้ดื่มได้ด้วย
ทุกคนต่างเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานไม่เว้นแม้แต่ผู้ใหญ่ล่ะครับ ตามด้วยระบำใต้น้ำด้วยท่าทีที่แสนยากเหมือนปลาเจอน้ำไม่มีผิดเลยล่ะครับเอาไปเลย10 คะแนนเต็ม เมื่อเล่นกันจนเหนื่อยก็ได้เวลาอาหารว่างแล้วครับ หลังจากที่แบ่งผลที่คล้ายกลอยออกเป็นสองส่วน ก็นำไปเผาบนไฟจนมีสีเหลืองอ่อน หน้าตาที่คล้ายหัวมันนี้มันคืออะไรกัน
ซีกีกมันเป็นอาหารพื้นเมืองที่ขุดได้จากในดินน่ะ
แหล่งอาหารแถวแม่น้ำของเกาะนี้มีเยอะมาก เข้าไปในป่าก็มีของกิน หรือจะไปที่ทะเลก็มีเหมือนกัน มีของให้กินเยอะ ทุกที่เลย ไม่ต้องกังวลเลยล่ะ มีเยอะมากมาย
แล้วเราก็เห็นผู้คนทำอะไรกันอยู่ริมทะเลครับ แต่คราวนี้มีแต่หญิงชาวเผ่ากับเด็กๆเท่านั้น พวกเขากำลังหาหอยกันตามซอกหินนั่นเอง มือน้อยๆต่างหยิบกันทีละอัน ไหนดูสิครับได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ผู้ชาย ก็จะออกไปจับปลา ส่วนผู้หญิงก็จะออกมาหาหอยแบบนี้ล่ะ
หมู่บ้านของเรา ทุกคนต่างเป็นญาติกันทั้งหมดเลยล่ะครับ
อ๋อเป็นญาติเหรอครับ
ใช่ปกติชาวอักทาจะไปไหนมาไหนกันเป็นครอบครัวนะ
อ๋อครับ
พวกเขาไปไหนมาไหนด้วยกันทำให้เกิดความแน่นแฟ้นว่าแต่ว่าใช้ชีวิตกันยังไงครับ
เราเป็นผัวเมียที่อายุน้อยที่สุดในนี้ครับ
อ๋องั้นเหรอครับ
<laughs> ครับ
แล้วเจอกันได้ยังไงล่ะครับ
คือผมไปที่หมู่บ้านอื่นเพื่อออกไปตามหาเมียครับ
อ๋อ
สุดท้ายก็ได้เจอเมียคนนี้แหละครับ
อ๋อหน้าตาดีนี่ครับ
<laughs> ครับ
ถูกใจตรงไหนครับเนี่ย
โอ้ยทุกอย่างเลยครับ <laughs> เขิน
มากันที่ครอบครัวหัวหน้าเผ่าบ้างครับ
ก็ถามฐานะทางบ้าน <coughs> บอกพ่อแม่ ถ้าหากทั้งสองคนรู้สึกชอบพอกันแล้วก็แต่งกันเลยครับไม่มีใครว่า
ชอบคุณลุงตรงไหนเหรอครับ
เขาเป็นคนจริงใจมากๆแถมเขาก็ยังเป็นคนขยันขันแข็ง
อ๋อ อ๋อนี่ละนี่ละ
หน้าตาก็ดูดี
โอ
อ๋อรอใช่ไหมครับ <laughs>
้
นั่งพักได้ไม่นานก็ได้เวลาทำงานกันอีกครั้ง ทำอะไรกันอยู่เอ่ย
ธนูครับ เอาไว้จับสัตว์ ไว้จับลิง หมูป่า หรือว่านกอะ
จับนกเหยี่ยว เคยได้เหยี่ยวด้วยนะครับ
และนี่ก็คือธนูยักษ์ที่ทำจากมือทั้งหมดครับ ท่าทางของเขาไม่ต่างจากนักกีฬายิงธนูระดับประเทศ แบบนี้เราคงได้เห็นความแม่นยำอีกครั้งเป็นแน่ หลังจากเดินป่าได้1 ชั่วโมงเขาส่งสัญญาณให้ก้มตัวต่ำจะต้องมีอะไรแน่นอนครับ สิ่งที่เขากำลังย่องไปหานั้นก็คือ หมูป่านั่นเอง หลังจากที่ทำเหมือนไม่มีอะไร เขาก็เริ่มแสดงฝีมือทันที
ลงมือตอนนี้เลยนะ อ๋อ โอ้
แบบนี้เจ้าหมูป่าคงจะหนีไปไม่รอดเป็นแน่ครับ ชาวเผ่าต่างดีใจเพราะได้เหยื่อที่พวกเขาคาดไม่ถึง
นายหมูป่าตัวเบ้อเริ่มเลย
โอ้ยอิ่มแน่ทีนี้
ไม่ได้จับต้องนานอิ่มท้องไปหลายวันแน่เลย
วันนี้ได้สัตว์ตัวใหญ่พอจะอวดได้งั้นมาตะโกนให้ดังสักหน่อยเป็นไร นี่คือหมูป่าจากธรรมชาติแล้วจะต้องการอะไรอีก มาเริ่มย่างบาร์บีคิวกันเลยครับ ดูน่าอร่อยจริงๆ ปาร์ตี้หมูป่ายังคงดำเนินไปจนมืดและตามด้วยการเริงระบำแสนสนุก จะมีเวลาไหนที่จะมีความสุขได้มากกว่าการอิ่มท้องและอยู่กับพวกพ้องอีกล่ะครับ
ผมอยากให้ทุกคนมารวมตัวกัน และอยู่ด้วยกันแบบนี้นานๆ ทำให้ร่างกายสดชื่นแล้วก็แข็งแรงด้วย
เวลาหยุดเดินในเกาะอานาวัน และพระเอกก็คือชาวอักทาที่อยู่ในอ้อมกอดธรรมชาติขอให้เสียงเพลงแห่งชีวิตของพวกเขายังคงดำเนินไปในทุกที่